สวัสดีค่ะ Work Life Balance ดวงการงานระหว่างวันที่ 21-31 พฤษภาคม 2567 สำหรับคนที่เกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอใช้เป็นไพ่คาเนโซเดียกนะคะ ไพ่จากราศี แล้วก็ไพ่ขังออราเคิลนะคะ ในการตอบคำถามค่ะ มาเริ่มกันที่คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มองว่าสัปดาห์นี้นะคะ ช่วง 10 วันเนี่ยค่ะ การที่คุณจะต้องควบคุมอารมณ์นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ระวังในเรื่องของการปะทะอารมณ์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือเจ้านายได้นะคะ คุณจะได้รับการมอบหมายให้ทำงานต่อจากเพื่อนร่วมงานนะคะ เขาอาจจะทำงานไม่เสร็จ อาจจะทำงานค้างๆคาๆไม่สำเร็จนะคะ อาจจะต้องฝืนใจในการทำงานร่วมกันในครั้งนี้นะคะ นิ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ใช้ความอดทนสูงนะคะ ในช่วง 10 วันนี้นะคะ มาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ 10 วันนี้นะคะ มองว่าคุณจะต้องมีความทุ่มเทนะคะ แล้วก็ขยันนะคะ ในการจริงจังกับงานพอสมควรนะคะ งานค่อนข้างจะยากแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่ค่ะ มองว่าเป็นงานที่ เราต้องรับผิดชอบ จัดการหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสติสมาธินะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วเราจะต้องมีความละเอียดรอบคอบกับงานนี้นะคะ ไปกันที่คนวันอังคารต่อเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ หน้าไพ่ออกมาชัดเจนมากเป็น energy ธาตุน้ำนะคะ 10 วันนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกอารมณ์เฉยๆชาๆนะคะ ในการทำงานนะคะ อารมณ์แบบฉันไม่อยากจะทำอะไรแล้วช่วงนี้นะคะ ฉันอยากจะพักผ่อน ฉันอยากจะผ่อนคลายรีแลกซ์นะคะ มีความเป็นธาตุน้ำแล้วก็อินดี้สูงนะคะสำหรับคนวันอังคารในช่วง 10 วันนี้นะคะ รู้ว่าคุณเหนื่อย รู้ว่าคุณอาจจะมีความอยากพักพอสมควรเลยนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีความเบื่อในงานนี้มาพอสมควรแล้วนะคะ อยากให้คุณลองหาเวลารีแลกซ์นะคะ แล้วก็ผ่อนคลายค่ะ อย่างเช่นเวลาช่วงพักเบรกนะคะ หรือมีเวลานะคะ ก็อาจจะเปิดเพลงที่ชอบนะคะ ในการ ทำงานก็ได้นะคะ หรือจิบน้ำจิบกาแฟระหว่างวันนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเพิ่มคาเฟอีนให้กับร่างกายก็ได้นะคะ มาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ การสื่อสารในช่วง 10 วันนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราอาจจะต้อง มีการไฟท์ เพื่อบางสิ่งบางอย่างในการทำงานนะคะ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ แต่การที่เราจะไฟท์นะคะ หรือเราจะมีการ พูดคุยเจรจาต่างๆนะคะ แม่หมอมองว่าอยากให้คุณอยู่ในความเป็นไปได้ ความมีเหตุมีผลนะคะ ดั่งตาชั่งอันนี้เนาะ เพราะถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์นะคะ หรือความรู้สึกมากเกินไปในการดีลงานหรือเจรจางานในครั้งนี้นะคะ ทุกอย่างน่าจะออกมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ เราอาจจะต้องมีความเป็นเหตุเป็นผล อย่างเช่นว่า ถ้าเกิดเราขอสิ่งนี้ไป แล้วเราจะให้อะไรกับคุณบ้างประมาณนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้มีโอกาสในการเจรจาต่อรองในเรื่องของการ ขึ้นเงินเดือนก็ได้นะคะ ก็เป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในการเจรจาสื่อสาร แต่ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็เน้นความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ แล้วทุกอย่างจะออกมา ค่อนข้างโอเคค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วง 10 วันนี้นะคะ คุณจะมีโชคจากการเดินทางนะคะ เป็นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันนะคะ จะได้รับมอบหมายงานนะคะ อย่างเร่งด่วนนะคะ ในการที่อาจจะได้เป็นตัวแทนหน่วยงานนะคะ ตัวแทนของ ธุรกิจนะคะ ในการเข้าร่วมอบรมประชุมสัมมนานะคะ มองว่าเป็นการเดินทางที่ดีนะคะ แล้วการออกไปข้างนอกเพื่อทำงานในครั้งนี้นะคะ มองว่าจะได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ แล้วก็คอนเนคชั่นใหม่ๆ ในการที่เราจะได้ทำความรู้จักและก็สามารถทำให้เรา มีการเติบโตขึ้นในอนาคตกันได้นะคะ อาจจะเรียกว่าเป็นการพึ่งพาระยะยาวได้เลยค่ะ ต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วง 10 วันนี้นะคะ อะไรที่ ไม่จำเป็นนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่แบบงานภาระหน้าที่หลักของเรานะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าทำไม่ทันจริงๆนะคะ หรือมันเหนื่อยเกินไป หรือ อาจจะเบียดเบียนในเรื่องของเวลาส่วนตัวนะคะ เป็นไปได้ก็สามารถตัดหรือปฏิเสธได้นะคะ ใดๆเลยคุณต้องทำงานหลักของคุณให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมัวแต่ไปช่วยงานคนอื่นนะคะ งานหลักจะไม่เสร็จเราก็จะไม่โอเคเนาะ ช่วงนี้ปฏิเสธได้ปฏิเสธไปก่อนนะคะ ต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ช่วง 10 วันนี้ งานจะค่อนข้างมีอุปสรรคพอสมควรนะคะ ในการทำงานนะคะ อยากให้คุณมีความละเอียดรอบคอบนะคะ ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะบางทีคุณอาจจะมีการ เผลอเลอนะคะ มันก็อาจจะทำให้ ผิดพลาดได้ง่ายนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ก็แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาชัดเจนขนาดนี้เนาะ ก็สู้ๆนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ หากชื่นชอบนะคะคลิปคอนเทนต์นะคะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก การอ่านไพ่สายพลังงาน และก็การอ่านดาวค่ะ